สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เอจะพาเพื่อนๆนะคะไปเที่ยว ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตของเอเชียนะคะที่อยู่ในเมืองใกล้ๆกันค่ะมีชื่อว่า 99 Supermarket ค่ะตั้งอยู่ในเมืองมอลเดนรัฐแมสซาชูเซตส์ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านแล้วนะคะ มีคนข้ามถนนจอดรถให้คนข้ามถนนกันก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปจอดรถนะคะแล้วเดี๋ยวเอจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูด้านในของซูเปอร์มาร์เก็ตนี้กันค่ะ หลังจากที่จอดรถเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูด้านในกันค่ะเพื่อนๆซูเปอร์มาร์เก็ตนี้นะคะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ใหญ่มากๆเลยนะคะเพื่อนๆซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนี้ค่ะ บริเวณด้านหน้านะคะก็จะมี รถเข็นวางไว้บริการนะคะอันนี้สำหรับคนที่ซื้อของจำนวนเยอะๆเนาะก็เอารถเข็นที่ด้านหน้าแล้วก็เดินเข้าประตูได้เลยค่ะประตูเป็นประตูอัตโนมัตินะคะเพื่อนๆสำหรับคนที่ซื้อของไม่ได้เยอะเท่าไหร่ก็ใช้ ตะกร้าเข็นแบบนี้แทนได้นะคะซึ่งวันนี้เอคิดว่าตัวเองน่าจะไม่ได้ซื้อของเยอะเท่าไหร่นะคะ ในส่วนด้านหน้าที่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นฟู้ดคอร์ทนะคะก็จะมีทั้งเบเกอรี่นะคะแล้วก็อาหารสำเร็จรูปค่ะ แล้วก็จะมีขนมเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปเดินดูด้านในกันค่ะ สินค้าเยอะมากๆเลยค่ะ แถวแรกเลยนะคะก็จะเป็นพวกข้าวสารนะคะซึ่งเพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจนะคะข้าวไทยมาไกลถึงอเมริกาด้วยค่ะส่วนสินค้าอื่นๆนะคะก็เยอะแยะแล้วก็มีตัวเลือกให้เยอะมากๆเลยค่ะโซนนี้นะคะจะเป็นของใช้ในครัวเรือนนะคะ แล้วก็พวกเครื่องปรุงต่างๆค่ะเดี๋ยวเรามาเดินดูไปพร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆร้านนี้นะคะเป็นร้านของคนจีนนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมีเสียงคนพูดภาษาจีนปนมาบ้างก็อย่าแปลกใจกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นเครื่องปรุงค่ะอันนี้เป็นของโลโบนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะคะถึงจะอยู่ไกลถึงต่างประเทศก็มีอาหารไทย หาซื้อหากินได้ง่ายและสะดวกมากๆเลยค่ะ อาหารกระป๋องก็เยอะแยะมากๆเลยค่ะร้านนี้จัดได้ค่อนข้างที่จะสะอาดและเป็นระเบียบมากเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นพวกหน่อไม้ดองนะคะแล้วก็เป็นผักดองต่างๆค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ มีหลายรสชาติมากๆเลยนะคะ ในโซนนี้นะคะก็จะเป็นผักผลไม้สดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักที่ส่วนใหญ่ก็มีที่บ้านเราอะเนาะ ก็มีครบทุกอย่างค่ะเพื่อนๆ ไม่มีอดอยากแน่นอนค่ะ ด้านหน้านี้นะคะก็จะเป็นโซนของเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีพวกอาหารทะเลค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูตรงนั้นนะคะ รู้สึกว่าจะมีให้บริการตัดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆให้ด้วยค่ะ อันนี้เป็นปลาหมึกสดๆเลยจ้า ปลานิลนะคะ ปลากระพง ปลาจระเม็ด มีหมดเลยค่ะ แล้วตรงนู้นนะคะที่เขากำลังทำอยู่ก็คือเขาจะล้างแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆให้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหอยแล้วก็กุ้ง lobster นะคะ สดๆกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นปูหินนะคะ น่าทานมากเลยทุกคน ซึ่ง lobster นะคะก็จะมีหลายขนาดนะคะ ขนาดตัวเล็กก็จะอีกราคาหนึ่ง ตัวใหญ่ก็จะอีกราคาหนึ่งค่ะ และนี่คือ 99 Supermarket ค่ะเพื่อนๆ ไว้คราวหน้ามีโอกาสจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่อื่นๆอีกนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ